Good walleye. โอ้ วันนี้เราอยู่ตอนเหนือของ Canada นะครับ เป็นตอนเหนือช่วงกลางๆนะครับ เป็นช่วงที่มีทะเลสาบเยอะมากนะครับ ทะเลสาบนี้ใหญ่มากชื่อว่า Tobin Lake นะครับ เป็นทะเลสาบที่ นักตกปลามาตกปลากันมากมายนะครับ เป็นทะเลสาบที่มีปลา Walleye นะครับ แล้วก็เป็นปลาไพค์นะครับ เป็นปลาที่ดุมากนะครับ ปลาล่าเหยื่อนะครับ เป็น ทะเลสาบที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ติดกับแม่น้ำแล้วก็มีรีสอร์ท มีนักตกปลามากมาย วันนี้เห็นนักตกปลามาจากนอร์ทดาโคตานะครับ คือรัฐทาง เหนือของอเมริกานะครับ ขับมาหลายร้อยโลเพื่อมาตกปลาที่นี่นะครับ เยอะมากนะครับ เพราะว่าที่นี่มีปลาอุดมสมบูรณ์นะครับ มีการบริหารจัดการที่ดี Catch and Release Project นะครับ มีทัวร์นาเมนต์ตลอดเวลานะครับ ทะเลสาบโทบินนะครับ Trophy Lake นะครับสำหรับตกปลานะครับ CPR Catch Photo Release นะครับ คือตกแล้วถ่ายรูปปล่อยนะครับ นี่ใช้สัญลักษณ์เป็นปลาหมุนเวียนนะครับ ตกปล่อยไปขยายพันธุ์มีปลากลับมาใหม่ไอเดียสุดยอดนะครับ เป็นทะเลสาบที่สุดยอดมากนะครับ มาดูกันทำไมทำให้มันอยู่ได้ยั่งยืนแบบนี้นะครับ Walleye นะครับปลา walleye ปลากระพงที่ผมตกนะ walleye ตกได้ 3 ตัวสำหรับคนที่มีบัตรตกปลาเท่านั้นนะครับและปลาไพค์นะครับนี่ตัวที่ดุๆนะฟันคมๆนี่ตกได้แค่ 4 ตัวเอากลับ 4 ตัวตกได้เท่าไหร่ก็ได้แต่เอากลับ 4 ตัวเท่านั้นปล่อยนะครับ นะ55 เซนถึง 86 เซนนะครับแล้วก็ปลาไพค์นะ75ถึง115 เซนนี่ขีดแดงๆนี่คือปลาที่ห้ามเอาออกนะครับไม่ว่าด้วยอะไรก็ตามนะครับเกิน limit นะครับโดนจับมาปรับขี้แตกเลยนะครับสีแดงนี่คือ ห้ามเอาออกนะครับแต่เล็กกว่าออกได้ใหญ่กว่าออกได้นะครับทำไมตัวสีแดงนี่ห้ามเอาออกก็คือเป็นปลาที่ ขยายพันธุ์ได้นะครับมีช่วงเจริญพันธุ์ที่ดีนะครับเพื่อให้มีการขยายพันธุ์ต่อไปแต่ว่าถ้าเป็นปลาเล็กนะจะเอาออกนะตาม limit นะ walleye ได้3ตัวนะปลาไพค์4ตัวแต่ถ้าเกินไปใหญ่มากๆนี่ไม่ต้องปล่อยก็ได้นะครับเพราะว่าปลาแก่แล้วแล้วก็เป็น เจริญพันธุ์ได้แต่ว่าไม่ดีเท่าพวกที่ในเขตสีแดงนะครับก็นี่คือเป็น trophy นักตกปลาไปฉะนั้นนักตกปลาต้องตกแล้วปล่อยเพื่อช่วยกันให้มีปลาอยู่เยอะๆนะครับนะเพราะมันไม่ใช่แค่นักตกปลาเดียวยังมีนี่ครอบครัวนะครับเข้ามาตกปลานะครับเป็นนักตกปลาแบบว่า recreation นะครับเป็นกีฬาเป็น นันทนาการนะครับนี่ ตกที่นี่นะครับปลานะที่ Tobin Lake นะครับต้องใช้เบ็ดไม่มีเงี่ยง barbless hook เท่านั้นนะครับนี่ mandatory นะครับโดยกฎหมายนะครับจับเลยนะครับที่นี่นะเบ็ดต้องไม่มีเงี่ยงนะครับนี่มีเงี่ยงไม่ได้ต้องไม่มีเงี่ยงนะครับเพราะว่าปลาติดปากไปนะไม่มีเงี่ยงนี่เอาออกง่ายและปลาไม่บาดเจ็บนะครับเหมือนโดนเข็มแทงเฉยๆนะไม่มีเงี่ยงถ้ามีเงี่ยงนี่มันทำลายปลามากเวลาปลามันกลืนเข้าไปนะครับ ก็เลยสนับสนุนการตกปลาแบบปล่อยนะครับที่ Tobin Lake นะครับเพื่อให้ อยู่ได้นะครับ นี่มีโรงแรมนะครับ มีเรือมากมายในช่วง weekend นะครับ ช่วง weekend นี่เรือ trailer มากมายเห็นไหมนี่ฮะเรือนี้ไม่ใช่เรือตกปลานี่เรือเป็นเรือแบบว่า pontoon ท่องเที่ยวนะครับ เด็กๆมา weekend นะเห็นไหมเรือตกปลาทะเลสาบนะครับ ใหญ่มากนะครับ เหมือนเขื่อนบ้านเราแต่ว่าดูแลกันดีมาก ไม่มีการประมงเลื่อนลอยนะครับ ทุกอย่างต้องเป็นตามกฎและระเบียบเท่านั้นที่ Tobin Lake นะครับ Catch and Release เท่านั้นนะครับ ออกได้แต่ทุกคนต้องมี limit ไม่เกิน 3 ไม่เกิน 4 นะครับ แต่ละสายพันธุ์ อันนี้ attention นะครับ angler นะครับ นักตกปลาฟังนะครับ Tag Fish Project นะครับ ที่ Tobin Lake นะครับ ดู tag นี่จะเป็น spaghetti tag แปะอยู่หลังปลาตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้คือจะช่วยนะครับ รัฐบาลในการศึกษาการอพยพและการขยายพันธุ์ของปลานะครับ จัดโดย Ministry of Environment นะครับ กระทรวง สิ่งแวดล้อมที่นี่นะครับ นะจะเห็นว่ามี A มี B มี C มี D E F นะครับเขาจะดูว่าปลามันขยายพันธุ์ยังไงไปยังไงนะครับ แล้วก็ถูก tag ที่ไหนเดินทางไปโดนจับได้ที่ไหนนะครับ นี่ก็เป็นการช่วยนะครับ ศึกษาวิจัยปลานะครับ tag number สีนะครับ แล้วก็จับได้วันไหนอะไรยังไงนะครับ นี่ report ไปนะครับ เป็นอย่างหนึ่งที่นักตกปลานะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ทุกคนนะ ได้ พึ่งพานักตกปลาในช่วงนี้นะครับ เวลานักตกปลามาตกปลานะครับ มีประโยชน์มากในการ ช่วยในการศึกษาและวิจัยนะโครงการนี้ครับ ถ้าทำอย่างนี้กับทุกสปีชีส์นะครับ เรายิ่งมีความรู้เกี่ยวกับปลามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งช่วยอนุรักษ์ แล้วก็มีผลต่อเราในอนาคตนะครับ เนื่องจากทรัพยากรยังอยู่นะครับ นี่เป็น tag โปรแกรมนะครับของที่นี่นะครับ ที่ Tobin ตัวนี้ Walleye นะครับ มีติด tag เรียบร้อย โอ้ฟุตเดียว 30 เซนนะครับ น้ำตรงนี้ นะตื้นมาก แล้วนี้ก็เรียกว่า flat นะครับเป็น ช่วงที่น้ำตื้นนะครับ เป็นพื้นเรียบๆมันเป็นหญ้าเยอะเนี่ยปลามันล่านะ อยู่แถวแถวตำตื้นๆเนี่ย แต่ว่ามันจะอยู่ก็ลื่นตื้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 นแล้วก็ลงไปเป็นเหวนะครับนะอยู่ขอบร่องนี่ก็เยอะล่าอยู่บนนี้ก็เยอะแล้วแต่ฤดูนะครับ ช่วง ตอนที่น้ำแข็งเพิ่งละลายนะครับ มันจะขึ้นตื้นนะครับ เพื่อมาหาอาหาร นะ ตอนนี้ก็เป็นสปริงนะครับ ช่วงนี้พอดีเพิ่งน้ำแข็งเพิ่งหมดไปประมาณ2 เดือนครับ นี่ก็ สปริงนะครับ อยู่ช่วงระหว่างนะครับใกล้เข้าหน้าร้อนแล้วเหมือนกัน
ตอนนี้เรากำลังหาร่องน้ำนะครับ มันเป็นพื้นที่เรียบๆนะครับ ตื้นมากนะครับตอนแรกที่เราขับช้าๆอยู่อะมันประมาณแค่1ไม้บรรทัดเองนะ แล้วตอนนี้ออกมา เมตรหนึ่งพอดีแล้วเร่งเครื่องกันแล้ว เราจะไปหาร่องน้ำกัน ร่องน้ำที่แบบ ปลามันจะล่าตื้นแล้วก็ลงมาลึก ร่องช่วงนี้แหละ ระหว่างลึกกับตื้นเนี่ยทีเด็ด
โอ้โหดูแมลงนะครับ มหาศาล
Bugs, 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 bugs.
โอ้โห
But they don't bite. No biting. But look at so many bugs. So many bugs.
เต็มหมดเลยนะแมลงโหแบบ เกาะหน้าเกาะตา แต่ไม่กัดนะตัวนี้ What are they? Like flies?
Let's see your ear.
Oh. What do you call them? Is it chironomid?
Chironomids, caddisflies. Caddisflies.
เยอะมากเลย เยอะมากเลยเนี่ย ปลากินพวกนี้ ปลาเล็กกินพวกนี้ แล้วก็ปลาใหญ่กินปลาเล็กเนี่ย ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มาก แมลงเยอะขนาดนี้ ต้องมีแมลงนะ ถึงมีปลาเยอะ โอ้โห เต็มไปหมดเลย
Oh, right there. Just fucking hammered it. Nice walleye. Nice walleye.
โอ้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 
Good walleye.
โอ้โอ้โอ้ control out control out under the boat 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 under the boat.
I'm putting one of them on. What's the big one?
I know.
This is the biggest one yet. Fuck, it looks big. It's okay. It's good, good walleye.
Good size walleye on lure.
Size walleye.
Whoa!
Good one. That's a good one.
Whoa!
Oh,
Whoa!
that's awesome.
See? No more leeches.
No.
Nice yellow color. Beautiful.
100.
So he got, that's an old scar actually, because it's hardened up,
Yeah.
เนี่ย
but he got bit when he was young.
นี่โดนกัดแล้วไส้ไหลออกมาแต่ว่านี้เริ่มหายแล้ว
Yeah, that's a beaut.
โอ้โห
Is it never?
ตัวนี้ถือว่า
No,
nice walleye เลย
that's getting up there, you know.
About I think about 75 76 centimeters.
Well, no, we'll measure him though.
No, I don't think he's 36.
He's not that.
He'd be in the 20s, but
<laughs> Nice, long, beautiful walleye.
that's how you take a picture.
Look at that. Let's measure him, Tup. I'm going to put him in the 5.5.
25 and a half?
66 65 66ตัวนี้อยู่ใน slot limit นะครับ ตัวนี้ต้องปล่อยนะครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขนาดดีนะครับ ตัวยาว 2 ฟุตนะครับ 2 ฟุตนี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลย
Ooh. Ah.
ตัวนี้เกินนะครับ It's over.
Another big walleye on the Gyrostar.
อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันตัวมันใหญ่ไปก็ต้องเป็นไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
Okay, so that last nice walleye was on the night's swim bait, big Gyrostar, bright colors, they like that. We let that fish go. It's in the slot limit, but even if it wasn't, we'd probably let it go anyway, because that's a good fish to reproduce and obviously make more fish for the lake. So these are all natural fish in the lake. There's no stock fish.
Don't be deceived by the color. Now it's exactly the same.
Hammering freaking fish after fish.
ตัวใหญ่มันเป้ามันชัดกว่าเยอะ Yeah, go ahead, have a sit. Hold the camera.
Have a seat, hold the camera. Oh, look at this! Woo-hoo!
Was it Johnny?
Yeah, Johnny.
A walleye!
Walleye โอ้โห สุดยอดเลย กินแบบบ้าไปแล้ว There was giant walleye too. โอ้โห ตามมาถึงเรือวันนี้ หัว 18 นี่สุดยอด Go right across him on top of
Now you're doing something.
เอ้ย คนนี้อะไร ตื้อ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  He doesn't bite a lot, this one. He's coming in, but I know he's kind of heavy. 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 Oh, heavy fish. Heavy.
Pike.
Heavy. Nah, nah, oh, oh,
You have an orgasm.
oh my gosh, good pike. <laughs> In the mouth. Got that thing. Oh, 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 oh.
Ron, now's the time, cast. Cast.
Yes. โอ้อดัมได้แต่ walleye อ่ะ walleye walleye I got a pike, only pike. Do you think this one's keeper?
We can measure them.
Yeah. กินใจโลกินเต็มปากเลย He's in the mouth ฟันน่ากลัวมาก
Way in the mouth. Mm-hmm. Pike seem to be closer to these weeds, eh?
I think, or the walleye are. And I thought, well, I was questioning my theory, go further.
And we did go further kind of into the weeds here.
Yeah.
We still got to get out of these weeds. Yep.
โอ้ยโอ้นี่อะไรอ่ะโอ้ปลาไผ่อีกแล้วโอ้โหโอ้ดูมันกดดูมันกดโอ้โหไม่พลาดเลยมิสเตอร์ไจโรโอ้โหนี่กัดปลาไผ่นี่อันตรายมากเลยเยี่ยมแหม Pike ตัวนี้ keeper เนี่ยตัวนี้เก็บได้เนี่ยฮะไม่เกิน limit ตัวนี้นะครับจากนี้ถึงนี้72ใน73 73 limit นะครับที่นะ73 73 limit นะครับที่ห้ามเอาออกคือ75นะครับ75นี่ห้ามเอาออกเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะครับฉะนั้นตัวนี้เก็บได้นะโอเคตัวนี้นะเรามี limit นะได้คนละ4ตัวนะครับนี่ตัวนี้เก็บได้ตกแบบนี้นะครับมีกฎมีระเบียบสปาถึงเยอะ74 limit อีกเส้นเดียวถึง75แล้วกินใจโลเต็มคำใส่เข้าหัวเลย so deep นะ73 good to go. Oh, stings in here. Oh, you got it! Black color. <laughs> Oh shit! He followed right through. You can't hang there. He came back at it.
Oh, we're in the weeds, so we got to turn back.
Yeah.
Oh, he's a little guy. I just we should
It is, it is, it is. โอ้นี่กินหัวจิกนะครับ โอ้ตัวนี้อยู่ในไซส์ที่เก็บได้ นี่กิน Go
There we go. See, Tup thinks he couldn't catch one with this on the skull.
Go.
I catch fish first cast.
ตัวนี้อยู่ใน limit นะครับโอ้ตัวนี้มันตามมาแล้ว
Eater, Ronnie?
มันกัดไปทีนึงนะแล้วอดัมก็หยุดให้มันลอยให้เหยื่อลอยเฉยๆอ่ะมันใส่เลยคือลาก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 ครับหยุดเงี้ยปล่อยลงนะโอ้โหปลาไพค์นี่มันชอบมาก จังหวะที่ตามตามตามมาดูแล้ว action เปลี่ยน
Let me turn this boat up. Because we're in the...
ทีนี้เดี๋ยวลองเป็นสโกบ้างนะครับสโกกับไจโรสตาร์นะครับสโกนี่มันเป็นหัว jig นะมีผู้มีเสียงด้วย อยู่ที่พื้นนะ bounce ที่พื้นเอานะครับ ผู้มีเสียง
Walleye.
ต้องกิน ยังไงก็กิน How do you know?
I seen it.
Oh, bite right away. Hit the water. Ron, you gotta stay on the left now. It's on the left. But he's on the rubber jig Gyro Star. <laughs> Whoa, what is he? He looks like walleye.
Walleye.
It is a walleye.
Is it a walleye?
Yeah. Look at that, eh?
Good size walleye.
It's a nice walleye.
It is a nice walleye.
Holy, that's a good sized walleye.
Yeah, good walleye. School and Gyrostar. Gyrostar. มา nice size walleye นะครับนะหัว jig นะสโกนะมีเสียงเคาะเคาะมาเรื่อยมันแค่น้ำแค่3ฟุตเองเมตรเดียว Good size walleye กิน rubber jig สุดยอด
The tail on these ones like a trout.
Walleye. โอ้ปลา walleye นี่ต้องดูแลดีกว่าปลาไพค์นะปลาไพค์มันแข็งแรงกว่า walleye มันต้องรีบตกรีบปล่อยเลยนะครับ ถ้าจะปล่อยตัวนี้เกินต้องตัวเล็กกว่านี้หน่อยนึง I think this one ไหมตัวนี้อาจจะเก็บได้นะไม่ได้วัดแต่น่าจะเก็บได้ I think that one is a keeper.
Oh yeah.
อ่ะนะตัวเมื่อกี้เก็บได้ But you really
Is it?
ลุงรอนครับ ลุงที่พาเรามานะครับ เป็นลุงที่อดัมไปเจอ <laughs> โอเครอน how's the trip so far?
We had a really good trip. Had lots of fun, caught lots of jacks, lots of nice big walleye. Tup, he caught a real good 40-inch jack, which is up around 20 pounds, so that was great. And they've got a real good management program up here with a slot limit on it, where you have to let the big breeding females back. And that has just made this lake spectacular. And it's a management program that they've done here for quite a while now. And that's what makes the lake so good, is by putting it back the big females and whatnot. So, that way for the future generations, for the kids to fish, it's there for them, they're going to be able to fish in the future. As other lakes, and, the lakes aren't as good anymore because they haven't been looking after them. But the environment, the people here, or like our government people, have really started to realize that, and putting more and more lakes into the proper management with a slot program.
นะครับตัวนะครับ ตอนนี้ เครื่องพังอยู่กลางอ่าว น้ำมันไม่เข้า สำลักสำลักใหญ่เลยนะกำลังจะกลับพอดี สวย นี่เรา
Pushing us left.
โอ้โห แล้วลมมาด้วย มอเตอร์ไกด์ก็เดินไม่ไหวนะ ตอนนี้พังหมดเลยทุกอย่าง สวยแล้ว โอ้โหมอเตอร์ไกด์ก็พัง แบตมอเตอร์ไกด์ก็พัง โอ้ my god มาครับมอเตอร์ไกด์ครับ มีแคมป์อยู่ตรงนู้น โอ้ยเฮียดำ
I'm texting.
Texting.
See?
We're stuck in the middle of the lake.
Not quite in the middle.
Yeah, don't go there. Tracker.
How you doing? <laughs>
Dad? We're wondering.
Yeah, I know we're trying to make it to your place for the trolling motor. I don't know what happened. We were filling this thing up with fuel and it spit out. We thought it was full and she ran out of fuel. You guys have 5 gallons we can buy off you?
You need fuel? Oh yeah, you bet.
Is that okay?
Yeah.
That'd be great.
Thanks, guys.
Wait, wait. So you guys weren't fishing?
No.
We're like, who fishes out in the middle of the lake?
Well, you know, if you're going like this or close, like
No, no, we were like, please help.
We
<laughs>
weren't too
it looked like you guys were fishing.
<laughs> worried. We figured we'd get there sooner or later.
Aim there and we'll get you some gas.
Okay, perfect. Thanks.
คิดว่าเรา <laughs> ตกปลาอยู่ล่องเดินมอเตอร์ไกด์ตกปลาอยู่ก็เลยไม่ออกมาช่วย
Fish or shit.
Yep.
Yeah.
Really?
Yeah. Bigger ones we've caught in
Oh, really shallow.
the deeper water.
And how much?
25, 28, yeah.
Really?
Yeah.
Jesus.
We're going down here. You go just around the point, there's an old camper there right now.
Yeah.
You can go out there at nighttime and catch 150 walleye.
Really?
<laughs> Lots this big though, right?
Want me to get us out, Ron?
Oh yeah, maybe I better.
Oh, I can do a pumping thing for you.
I can get it.
Okay, Adam.
Yeah.
Yeah, we can go home now.
Oh, hopefully we can make it home now, yeah.